สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่นะครับ บนพระใหญ่เทียนถานนะครับ เมื่อกี้เรานั่งกระเช้านอนพิงมาจากนู้นนะครับ กระเช้าที่ดูได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ บรรยากาศวันนี้ สวยมากๆ อากาศเย็นมากนะครับ คอจะแห้งนิดนึง นี่คือด้านล่างนะครับ สวยมากทุกคนครับ <coughs> คอแห้งเลย นั่นนะครับกระเช้ากำลังขึ้นลงตรงนู้นนะครับ นี่นะครับเป็นไฮไลท์นะครับที่
Ok, si quieren sacar fotos, pueden sacar fotos, después bajamos.
อืมนี่นะ ครับ
Y vamos al monasterio.
ทุกท่านนะครับ ขอพรได้เลยนะครับมาร่วมอนุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ อันนี้บอสโจมาแล้วนะครับ
Ok, cuando bajen, cuidado, ¿eh?
อืม อืมบรรยากาศนะครับ อืมเป็นของโบราณโบราณ
Cuidado cuando bajen.
นี่นะครับพระใหญ่เทียนถาน ก่อนนะครับบรรยากาศ
One, two, three, go.
โอ้โฮภูเขาสูงมากนะครับ ทุกคน
One, two, three, go. Solo, solo.
ก็อันนี้เป็นทางเดินนะครับ สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะครับเนี่ย เราพาชมบรรยากาศนะครับพระใหญ่นะครับ
Oh, let's go down.
โอ้ยไอมากเลยครับทุกคนอากาศมันเย็น
Atras mo ng konti. Baka mo yung kaliwa niyo.
นี่นะครับ อันนี้จะมีองค์นะครับ เทพเจ้านะครับ ประธาน อืม อืม สุดยอดมากครับทุกคน อากาศเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็มีคนมาไหว้ วันนี้คนไทยไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ คนไทยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีแต่ต่างชาตินะครับ มาขอพรมาเก็บบรรยากาศถ่ายวิวกันนะครับนี่ ดูความธรรมชาตินะครับทุกคนเดี๋ยวซูมไปให้ อืมดูครับทุกคนบรรยากาศ สวยมากนะครับ แล้วเราก็จะเดินลงด้านล่างนะครับ บรรยากาศ โอ้โฮดูวิวครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงอีก สองร้อยกว่าขั้นนะครับนี่นะครับ สนุกมากครับพระใหญ่หลวงปิงนะครับอันนี้ บรรยากาศสุดๆสวยมากทุกคน สดชื่นนะครับ ด้านล่างเมื่อกี้เราไปขอพรตรงนี้นะครับ อันนี้ครบสามนะครับ โอ้ไวมาก ไปเดินขึ้นดูครับ
等下说他那个班哦，那边的班比较美。
นี่ครับทุกคน เราจะชมบรรยากาศ อืม องค์พระองค์ท่านนะครับ นะครับนี่ อยู่สูงมากนะครับ ทำด้วยทองสำริดนู่นกระเช้านอนพิงกำลังวิ่งอยู่นะครับ พ่อกรรชัยกลัวมากเลย นี่ครับสิ่งที่พ่อกรรชัยช็อก อืม นี่คือสิ่งที่พ่อกรรชัยช็อกนะครับ นี่นะพ่อกรรชัยนั่งบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วนี่ครับทุกคน เป็นกระเช้าขึ้นอย่างนี้นะครับพ่อกรรชัยยอมนั่งรถขึ้นมานะครับ นี่นะครับพ่อกรรชัยยอมนั่งรถขึ้นมานะครับไม่ยอมครั้งต่อไปท่านจะไม่นั่งกระเช้านะครับ บรรยากาศอากาศ อากาศเย็นนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับโอ้สวยมากๆนี่ ปึ๊บองค์ท่าน ประทานพรให้เราอยู่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่ ประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้จะขอเรื่องสุขภาพนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ โอ้โฮ ดอกไม้ก็สวยนะครับ ท้องฟ้ากำลัง ได้ยินเสียงเครื่องมันติดกับสนามบินนะครับอันนี้ ยอดมากครับ เราก็จะเดินลงนะครับอากาศเย็นมากๆนะครับ เครื่องโอ้เครื่องอยู่นู่นปึ๊บเห็นเครื่องบิน ใกล้สนามบินนะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มเยอะแล้วครับอากาศเย็นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นวัดนะครับวัดที่จะ พระที่จำพรรษาอยู่ที่นี่จะกินเจทั้งหมดกินมังสวิรัตินะครับ ยอดมากบรรยากาศพระใหญ่เทียนถานนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาสวยๆนะครับบรรยากาศ ป่าไม้ก็ร่มรื่นนะครับทุกคนที่นี่ยังเป็น อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับใครมานี่เราจะได้พลังงานบวกด้วยนะครับได้บุญได้มู นะครับ และยังได้สุขภาพที่ดีกลับไปเลยนะครับ ยอดมากๆเครื่องกำลังทะยาน ขึ้นจากชั้นอากาศ คนเริ่มเยอะแล้วครับ ขึ้นไปเมื่อกี้ลูกค้าขึ้นไปเวียนเทียนนะครับไปเวียนสามรอบนะครับ ป๊าดเห็นกระเช้า เห็นอันนี้แล้วนึกถึงพ่อกรรชัย เนี่ยทุกคนดู เห็นอย่างนี้นึกถึงพ่อกรรชัยมาก ผึ้งบินได้ว้าว
啊，咱的彼无法无法用伊吧，用用了敢若无法用伊。
无嘛，伊种彼是加诚狗。
哦，头这个真真机器啊。
เริ่มร้อนแล้วครับทุกคน โอ้ยผึ้งมันมาต่อ ผึ้งบินมานะครับทุกคน โอ้ย
Hey, downstairs ah, you better wait for us, you know.
ฉีดน้ำหอมกลิ่นดอกไม้วันนี้
Wait for us when you're down there, please.
โอเคครับทุกคน คลิปนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ